ซื้อสลากออมสินพิเศษ หนึ่ง ปี หนึ่งล้านสองแสนบาท การันตีผลตอบแทน รวม หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบ บาท ถูกรางวัลไหนบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ กับสลากออมสินพิเศษ หนึ่ง ปีทั้งในรูปแบบใบสลากและแบบดิจิทัลนะครับ ที่ฝากผ่านแอป mymo นะครับ ลุ้นรางวัลที่หนึ่ง มูลค่าถึง สิบ ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวไปดูฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยสำหรับรางวัลพิเศษนะครับ ผู้ฝากสลากออมสินพิเศษดิจิทัล หนึ่ง ปี และแบบสลากออมสินพิเศษ หนึ่ง ปีแบบใบสลากนะครับ รางวัลพิเศษ ออกจำนวน สอง ครั้งด้วยกันครั้งที่หนึ่งนะครับจำนวน สามสิบ รางวัลในเดือนพฤษภาคม สองห้าหกแปด เป็นเงินรางวัลนะครับ หนึ่ง ล้านบาทจำนวน รวมรางวัลคือ สามสิบ ล้านบาทนะ สามสิบ รางวัลด้วยกัน แล้วก็ครั้งที่สองก็จัดหนักจัดเต็มทีเดียวจบนะครับ ก็คือ เงินนะครับ รางวัลพิเศษ เจ็ดสิบ ล้านบาทนะ รวมเป็น สามสิบเอ็ด รางวัล รวมมูลค่า หนึ่งร้อย ล้านบาท โอ้โห ครั้งที่สองนี่ เจ็ดสิบ ล้านบาททีเดียวเลยนะ จริงๆผมอยากให้ซอยย่อยนะ จะได้มีโอกาส เอ่อ ลุ้นๆกันเยอะๆขึ้นนะครับ หลายๆคนจะได้เป็นเศรษฐีกันหลายๆคนเนาะ นะ อ่ะ ในรูปแบบคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์ถูกรางวัลพิเศษ ครั้งที่หนึ่งต้องเป็นผู้มีผู้ฝากสลากออมสินพิเศษดิจิทัล หนึ่ง ปีนะครับ หรือสลากออมสินพิเศษ หนึ่ง ปีใบสลากนะครับ ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกแปด ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกแปด นะครับ คือต้องฝากระหว่างนี้นะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆ เราเคยซื้อไว้เมื่อปีที่แล้ว หรือซื้อเอาไว้ในตอน เอ่อ ก่อนมีนาคม หกแปด เนี่ย แล้วเราก็หวังที่จะถูกรางวัลพิเศษด้วยไม่ใช่นะครับ อันนี้ต้องเริ่มซื้อใหม่นะครับ นะ สำหรับรางวัลสำหรับคนที่อยากจะลุ้นรางวัลพิเศษ นะครับ ส่วนครั้งที่สองต้องเป็นผู้ที่ฝากสลากออมสินพิเศษดิจิทัล หนึ่ง ปี หรือแบบสลากแบบใบสลากนะครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนถึง สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกแปด ก็คือในวันนี้วันที่ หนึ่ง เมษายนเราเริ่มซื้อกันได้เลยนะครับ สลากออมสินพิเศษ นะครับ หนึ่ง ปี นะ จำนวน เพราะนั้นได้ลุ้นเลยนะ จำนวน สามสิบเอ็ด รางวัลกำหนดการออกรางวัลครั้งที่หนึ่งเนี่ยนะครับ สำหรับรางวัลพิเศษคือวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกแปด สามสิบ รางวัล แล้วก็ครั้งที่สอง วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกแปด จำนวน หนึ่ง รางวัลนั่นเองนะครับ ธนาคารเองจะนะครับแจ้งนะครับผลการ ออกรางวัลนะครับผ่านเว็บไซต์ แล้วก็ส่งจดหมายให้มารับรางวัลด้วยตัวเองนะครับ ที่ธนาคารออมสิน นั่นเองนะครับ สำหรับสลากออมสินพิเศษ หนึ่ง ปีนะครับใน งวดนี้นะครับของ หนึ่ง ปีแบบใบสลากนะครับจะเป็นงวดที่ หกร้อยสิบสี่ และสลากดิจิทัลนะครับ หนึ่ง ปี นะครับจะเป็นงวดที่ หกร้อยสิบสาม นะครับลุ้นรางวัลที่หนึ่งมูลค่า สิบ ล้านบาทยังคงเหมือนเดิมนะแล้วก็รางวัลอื่นๆอีกมากมายแล้วก็ดอกเบี้ยบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีฝากครบอายุจะได้เงินต้นและดอกเบี้ยเข้าบัญชีเงินฝากที่เป็นบัญชีคู่โอนโดยอัตโนมัตินั่นเองนี่คือข้อดีนะครับเงินต้นไม่หายแถมได้ลุ้นรางวัลได้อัตราดอกเบี้ยด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูสลากออมสินกัน จุดเด่นของสลากนะครับเราจะมาพูดสลากดิจิทัลนะครอบคลุมทั้งใบสลากและแบบดิจิทัลเลยก็คือครบอายุจะได้เงินต้นคืนนะครับเงินต้นไม่หายแถมได้ลุ้นรางวัลทุกเดือนรางวัลที่หนึ่งมูลค่าสิบล้านบาทและรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับแล้วก็รางวัลพิเศษซึ่งจะจัดในแต่ละช่วงนะซึ่งช่วงนี้จะเป็นรางวัลนะครับทองคำแท่งหนักสิบกิโลกรัมนะครับแล้วก็ในออนไลน์เนี่ยสามารถที่จะฝากถอนได้ผ่านแอป mymo นะครับง่ายๆตรวจสลากด้วยตัวคุณเองนะครับหรือ รอนะเงินรางวัลโอนเข้ามาอัตโนมัติก็ทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
หลักเกณฑ์และเงื่อนไขนะครับระยะเวลาการฝากสลากออมสินพิเศษ หนึ่ง ปี ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกแปด เป็นต้นไป ผู้มีสิทธิ์เปิดบัญชีบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ เจ็ด ปีขึ้นไป นิติบุคคลทุกประเภท อายุของสลากนะครับ หนึ่ง ปีมีสิทธิ์ถูกรางวัล สิบสอง ครั้ง ราคาขายหน่วยละ หนึ่งร้อย บาท รายละเอียดของดอกเบี้ยฝากครบ หนึ่ง ปีจะได้รับดอกเบี้ย ศูนย์จุดสอง บาทต่อหน่วยนะครับ หรือร้อยละ ศูนย์จุดสอง ต่อปีนะครับ ยี่สิบ สตางค์นั่นเองนะต่อหน่วย อัตราดอกเบี้ยกรณีผิดเงื่อนไขการฝาก ฝากไม่ครบ หก เดือนหักส่วนลด สอง บาทต่อหน่วย ฝากครบ หก เดือน ไม่ครบ หนึ่ง ปีไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ย ซื้อสลากออมสินพิเศษ หนึ่ง ปี หนึ่งล้านสองแสนบาท จะได้รับ หนึ่งหมื่นสองพัน หน่วย หนึ่งหมื่นสองพัน หน่วยนั้นจะถูกทั้งหมดนะครับ สอง รางวัลด้วยกัน ก็คือเลขท้าย สาม ตัวเลขละ แปดสิบ บาท จำนวน สิบสอง หมายเลข แปดสิบ คูณ สิบสอง ก็ เก้าร้อยหกสิบ บาท เก้าร้อยหกสิบ บาท คูณ สิบสอง นะครับ ตลอด หนึ่ง ปีก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ บาท แล้วก็ถูกเลขท้าย สี่ ตัวเลขละ สองร้อย บาท จำนวน หนึ่ง หมายเลขนะครับ สองร้อย คูณ สิบสอง ก็ สองพันสี่ร้อย บาท รวมกันนะครับ ครบกำหนดจะได้ นะครับ หน่วยละ หนึ่งร้อย บาท ยี่สิบ สตางค์ คูณ หนึ่งหมื่นสองพัน หน่วย เท่ากับ หนึ่งล้านสองแสนสองพันสี่ร้อย บาท เท่ากับดอกเบี้ยจะได้ สองพันสี่ร้อย เนาะ ที่ถูกรางวัลการันตีทุกงวด งวดละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท คูณ สิบสอง ก็ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท รวมกันได้ หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบ บาท รับไปเลย ไอ้ที่ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ที่ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือถูกแน่นอนนะ ไม่มีงวดไหนที่จะไม่ถูกนะ อันนี้คือขั้นต่ำที่จะต้องถูก ส่วนคุณจะไปโดนรางวัลใหญ่ รางวัลกลาง รางวัลอะไรเงี้ยนะครับ แล้วแต่ดวงเลย อันนั้นน่ะ แล้วแต่ดวงนะครับ แต่ขั้นต่ำยังไงก็ถูก ผลตอบแทนรวมนะครับ ดอกเบี้ย สองพันสี่ร้อย บวกกับ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท เป็น หนึ่ หมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบ บาทนั่นเอง ก่อนจากกันนะครับสลากออมสินพิเศษ หนึ่ง ปีทั้งในรูปแบบใบสลากและแบบดิจิทัลนะครับเปิดให้จองซื้อหรือจัดจำหน่ายนะครับในทุกๆวันยกเว้นช่วงวันที่ออกรางวัลก็คือวันที่ สิบหก ของทุกเดือนนะครับสามารถที่จะไปซื้อกันได้นะครับสามารถซื้อผ่านแอป mymo ก็ได้นะง่ายๆนะครับเงินต้นไม่หายได้ลุ้นรางวัลได้ได้อัตราดอกเบี้ยด้วยนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับสาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุกสามปีหรือปรับ สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปีหรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ